เมื่อวานคุณอนุชาบุรพชัยศรีค่ะก็ได้มีการสรุปการมอบนโยบายจากทางนายกรัฐมนตรีให้กับทางผู้ราชการจังหวัดนะคะ10 ข้อนี้เขาทำเป็นเพจมานี่เห็นได้อย่างชัดเจนประเด็นแรกเนี่ยนะคะเรื่องการพยากรณ์อากาศสถานการณ์น้ำพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมความพร้อมรับมือนะคะให้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลออกปฏิบัติงานตามแผนการเผชิญเหตุนะคะรวมถึงให้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกการจราจรแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังเรื่องของเส้นทางที่เกิดน้ำท่วมนะคะและเมื่อสถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายให้เร่งสำรวจความเสียหายและผลกระทบต่างๆและให้การช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์เร็วๆค่ะโดยประเด็นที่5นะคะเมื่อเกิดน้ำท่วมขังให้ฝ่ายปกครองร่วมกันกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำบูรณาการหน่วยงานเครื่องจักรกลต่างๆนะคะเพื่อเปิดทางในการระบายน้ำให้คล่องตัวให้ผู้ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นสร้างความเข้าใจกับประชาชนถึงแผนการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำในพื้นที่แล้วก็ประเด็นที่7นะคะให้กรมประชาสัมพันธ์และก็จังหวัดสร้างการรับรู้เรื่องการดำเนินงานของภาครัฐนะคะว่าภาครัฐเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำรวมถึงให้บริการไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ต้องให้บริการได้นานและต่อเนื่องที่สุดและต้องมีแผนสำรองด้านของการสื่อสารประเด็นนี้นายกก็ให้ความสำคัญด้วยนะคะประเด็นที่9เตรียมแผนรองรับพื้นที่เศรษฐกิจค่ะโรงพยาบาลนะคะทั้งกลุ่มเกษตรกรชาวประมงปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะต้องมีแผนสื่อสารชัดเจนนะคะว่าจะได้รับการดูแลอะไรบ้างและสุดท้ายเตรียมความพร้อมเรื่องของศูนย์อพยพจะต้องเพียงพอค่ะ
เป็น10ข้อที่ครอบคลุมนะครับทั้งก่อนเกิดเหตุทั้งระหว่างเกิดเหตุและก็การดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก
ค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องการสื่อสารที่ เป็นหนึ่งใน10ข้อที่นายกให้นโยบายไปเนี่ยนะครับถ้าฟัง ดีๆนะครับ ละวางไอ้ความเกลียดความชอบอะไรกันไปก่อนเนี่ยก็จะพบว่า ก็เป็นการพูดเรื่องพูดแบบครอบคลุมปกติ
ค่ะ
นายกไม่เน้นว่าให้ใช้วิทยุสื่อสารอย่างเดียว นะครับอย่างข้อ8เนี่ยนะครับบอกว่าให้การให้บริการไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ต้องให้บริการได้นานและต่อเนื่องที่สุด
มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะที่นายกก็เน้นย้ำว่ายังไงเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็ต้องมีให้ได้อย่าง ต่อเนื่องอะ
และต้องมีแผนสำรอง
ค่ะ
ด้านการสื่อสาร
ถ้าไฟดับจะทำยังไงนะคะถ้าน้ำไม่มีจะทำยังไง
สัญญาณโทรศัพท์ล้มหมดทำยังไง
ก็ต้องเตรียมแผนสำรองในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดอะไรจะมาช่วยได้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนถึงแผนการในการรับมือหรือช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นประเด็นที่นายกก็สื่อสารกับประชาชนในเรื่องนี้
ครับ